สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับวันนี้ก็มากินข้าวอยู่นะครับผมมาเมืองน้ำนะคือเก่าละครับ วันนี้ก็เพิ่นตำ เอียงก็ละ
ตำซั่ว
ตำซั่วว่าซั่นว่า เคยกินแต่ตำไทยตำปลาอันนี้ตำซั่วพุ่นนะ วันนี้ก็มี หมกหน่อไม้ครับผม หมกหน่อไม้หมก ใส่หมูนะครับ ยังสิได้กินกับข้าวทางนอกมานี่กินข้าวได้บ่
กินข้าวก่อน
อันนี้เด้ออันนี้ข้าวผู้ใด ข้าวเขาเจ้าเด้อ ข้าว
เขาจะมาให้นี่นะ
เฮาเด้อ ข้าวหอมมะลิครับผม หอมหอมครับ อืม
น้ำลายไหล
ครับ ครับ นะครับ โอ้ยแต่แซ่บ อืม ถือลูกโดดนะ คำแรกก็เอาเลยครับพี่น้อง เผ็ดแล้วปะเนี่ย ผักอะเก็บเอาน้ำมันนี่แหละครับ ปลูกไว้ อันนี้ก็มีต้นเถาะ ต้นบักเขียบต้นบักม่วง ปลูกไว้ข้างล่างก็เป็นไร่เป็นนาครับ ใส่พริกหลายอยู่เต้
อืม
นี่ก็มีพริกนะ
บ่แม่นอันหมกวันที่บ้าน ใส่พริกเป็นยมมันเต็
อืม หมดเนี่ย
เป็นยมใส่
มันคืออะไร
อืม อืม
ตักไม่ได้กินน้ำกันเลี้ยงกันเด้
กินเลยกินเลย
อืม กินแล้วเอามาเบอร์ กระปังเขากินไหม อืม แซ่บครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดี ร่มเย็นห้อยๆอยู่
เห็นสีจืดๆนี่เด้ ตำบักหุ่งเฮานี่
อาหารไทยนี่ไม่กินได้เบิดทุกอย่างเลยครับ เครื่องเคียง มันเป็นยาเบิดไหม มะเขือเทศนี่คือ มักแต่หมกหน่อไม้เลยแล้วครับ หมกหลายก็แซ่บหลาย คำปมๆ ข้าวคือฮ้อน หุงใหม่ก็ตากแดด
ไม่ อืม สุกไหม อืม
มันมีใบยอครับพี่น้อง มีใบยออยู่ข้างล่าง นี่แนวมัก มีประโยชน์พร้อมไหม สมุนไพร ใบยอพันว่า ตำบักกอกก็อยาก หมกหน่อไม้ก็แซ่บ